สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั้งบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มผ้ารวยครับสิพาพี่น้อง FC มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันเนาะครับเนาะของน้องชมพู่ครับ น้องชมพู่ฝันแม่นเนาะครับเนาะบอกเลขถืกมาแล้วหลายงวดครับสำหรับน้องชมพู่เนาะครับเนาะมางวดนี้ครับน้องชมพู่ฝันดีอีกแล้วครับว่าซั่นฝันว่างูครับ งูเข้าบ้านเนาะครับเนาะงูตัวบักใหญ่หนึ่งว่าซั่นครับ มันเลื่อยเข้าในบ้านเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องเล่าความฝันของน้องชมพู่เนาะครับเนาะสิเป็นจังใดครับน้องชมพู่สิให้แนวทาง ตัวเลขที่ดีเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับน้องชมพู่พร้อมๆกันครับก่อนสิไปครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มผ้ารวยนำในเด้อครับ ไปติดตามรับชมกับน้องชมพู่พร้อมๆกันเลยครับ
เปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลสวัสดี
สวัสดี
น้องชม
สวัสดี
ครับน้องชมพู่
ค่ะน้อง
ครับ
สวัสดีครับ
ชมพู่
ค่ะ
สวัสดีครับน้องเปิ้ลน้องชมพู่สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
น้องเปิ้ลน้องชมพู่
โอ้ลูกสาวแม่ก็จะเป็นคือแม่ครับเนาะ
แนวทางกับ
อืม
น้องชมพู่ครับเพิ่นว่าฝันดีว่าซั่นลูกสาวของน้องเปิ้ลเนาะเคยบอกเลขถึงมาจากงวดแล้วน้องชมพู่
บอกจาปอถึงสักหน่อย
ประมาณ บ่รู้
บอกแม่เมาบ่รู้ เพิ่นมาเอิ้นแม่เมาเพิ่นเอิ้นจาปอว่าแม่เมา
อืม ครับ
สองงวดซ้อนแม่เมาว่า
อ่ะ โอ้เคยถูกมาแล้วสองงวดซ้อน
ค่ะในจาปอเพิ่นเอิ้นแม่เมา
ครับ อืมครับเอาบัวเป็นหยังครับ FC สองงวดซ้อนงวดนี้มาตาม น้องชมพู่งวดวันที่หนึ่งครับ FC ฝันแนวไหนมีแนวทางแนวไหนน้องชมพู่
หนูหนูฝันว่างูมันเลื้อยเข้าเรือนหนู
งูงูหยังล่ะครับ
บ่รู้เหมือนงูสิงค่ะ
อืมงูสิง
ตัวมันบ่ใหญ่แต่มันตัวน้อย
โอ้ซ้ำไหนหน่อยซ้ำไหน
เท่านี้
ซ้ำแขน
อืมช้ำแขนพุ่นบ่โอ้บ่น้อยเด้อ
ครับผม
มันมันเลื้อยเข้าเรือนแล้วบัดทีนี้หนูก็ตกใจจ้ะ
หั่น
ครับ
บัดทีนี้หนูก็เลยหยิบไม้มาแล้วแหย่แหย่มันออก
อืมแง่อะไรงูออกเนาะ
จ้ะแล้วบัดทีนี้ก็เอิ้นแม่มาแม่แม่แม่ก็บอกว่าถ้าเจ้าถ้าเจ้ามาให้โชคให้ลาภก็เลื้อยออกไปมันก็เลื้อยออกไปอีหลีจ้ะ
อืม
มันก็เลื้อยออกไปบัดทีนี้มันก็ไปธรรมชาติของมัน
ครับ
แต่มันบ่ได้บอกเลข
ไม่บ่ได้บอกเลขเลย
แต่บ่ได้บอกเลขเลย
แต่แต่ตีเป็นหนึ่งห้าหกค่ะ
หนึ่งห้าหก
ค่ะ
ไผตีให้เลขตัวนี้
ไปที่ไหน
อ่ะเข้ามาพี่เข้ามาพี่ครับคุณพ่อเข้ามาพี่พร้
โอ พ่อบ่คน
อัดสามเลย เบิดทั้งครอบครัวเลย
คุณพ่อบ่ตีให้โอ้ครับ นี่
สวัสดีครับพ่อเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อเปิ้ลคนหล่อ
สวัสดีครับพ่อเปิ้ลสวัสดีครับ
ครับ FC
อืม
เพราะอันชื่อนี่
ถือมีที่สุด
เป็นพ่อของพ่อเปิ้ลเนาะอันนี้ก็เป็นหลานนี่นี่
อืม
ครับ
นี่นี่นี่สามใบเถานี่บอกเลขแม่นในวันน้องห้างนี่ครับ FC อำเภอเบญจลักษ์เลยครับ
ครับ
FC ลาล่าตัวนี้ครับ
ครับ
คนสื่อเสียงโด่งดังไหมพ่อเปิ้ลเอางวดนี้พ่อเปิ้ลให้ตัวไหนก่อนครับ
790 ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์เนาะ
ครับผม
เป็นจังไดอันน้องชมพู่นี่ แปลแปลงูให้เป็นเป็นตัวเลขตัวนี้
อ๋อ คือหลายมื้อแล้วงูมันเข้าบ้านหลังน้อยนะ เพราะว่าบ้านลูกสาวนอนนะครับ บ้านนี้ ลูกสาวนี่ก็ไล่มันออกไป คือผมสิแปลว่าคันงูเข้าบ้านน่ะมันสิเป็น156เนาะตามตำราหนังหนังสือเพิ่นของ
เพิ่นเพิ่นเบิ่งตำรา
โบราณสถาน
ผมเบิ่ง
ครับ
ครับ
เบิ่งตำราว่างูเข้าบ้านมี
ตำรา
มันสิเป็น 156
เลขตัวใดเด่นจั่งซี้นะ
อ
มีตามตำรา
โอ้
ืม
ค่ะเบิ่งตามตำรา
ครับตำรามัน
มันหนึ่ง
156ครับ
หนึ่งหาหก
156
หนึ่งห้าหก
ครับงูจั่งใดมันก็เป็นหนึ่งล่ะ
จ้ะ
ผมว่า
งูนี่บ่
ครับ
ครับจั่งใดก็เป็นหนึ่ง
งูมันตัวหนึ่งบ่ครับ
ตัวหนึ่ง
ตัว
จ้ะ
หรือจั่งใด
หนึ่งตัวหนึ่งมันก็หนึ่งล่ะเนาะ
อืม
ตัวหนึ่งกับหนึ่ง
อืม
ครับ56นี่มันสิเป็นงูจั่งซี้นะ
แต่ว่าไฟทะเบียนเหมือนหกหาโอ้หกเก้า
มันสิคันงูเข้าบ้านมันสิเป็นจั่งซั้น
โอ้บ้านเลขที่เรือนนาง69เพิ่นว่า
โอ้บ้านเลขที่หกเก้าบ่เข้าบ้านเลขที่หกเก้า
เออ
แต่หนูนอนเล่นอยู่มันก็เลื่อยเข้าไปแต่มันบ่ซกขา
อืม
มันนอนอยู่ข้างตีนเลย
อืม
มันนอนขด
เข้าไปแต่ว่าเพิ่นบ่ฉกขา
ครับครับครับนอนขดอยู่ซื่อ
เพิ่นก็นอนขดซื่อๆ
นอนขดอยู่ข้างตีน
มันเลขที่หกเก้า
บ้านเลขที่หกเก้างวดบ่หันเก้าหกสิมาหกเก้าก็ได้จุดลงนะ
หกหกสิบเก้า
ออกตัวกลับก็ได้บ่จักบ่ว่าครับ
ครับครับ แม่นจะออกตัวกลับก็ได้ครับ
ออกซ้ำแผลบ่ครับ
อืม
หมู่แหล้วโตโตแต่ก่อนมันเอ่ย56มาออก65ยังมีเห็นบ่รอบนี้
น้องน้องน้องเปิ้นสิแปลเป็นตัวใดงูเข้าในบ้านบัดนี้
หนูบ่รู้คือกันกับบ่แอมแต่ว่าเห็นน้องชมพู่เพิ่นเปิดตำราเบิ่งกับพ่อใหญ่ก็ตามพ่อใหญ่เพิ่นบอก
อ๋ออันสองตัวมีบ่พ่อใหญ่
สองตัวนี่มันก็สิห้าหกหกห้านี่ล่ะครับ
ครับ
ห้าหกหกห้า
คิดว่าครับ
ตัดเอาในนี่ล่ะ
ตัดอยู่ในนี้
ค่ะ
ครับอาตัดตัดยอดนำตัวนั้น
ตัดเอาอยู่ในนี่ล่ะ
โอ้กระถามันฝันงวดของหันเนาะหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะ
อาจารย์
ครับ
ครับ FC
หกหนึ่งกับหกเก้าแล้วงวด
อาจารย์ยัง
เออ
ว่าหัน
หกเก้าเรียบร้อยเลยชมเอ้ย
หกหนึ่งกับหกหกเก้าแล้วครับ
ครับ
อืม
ว่าหันบ่อันนี้เนาะมันออกตัวกลับ
FC
อืม
อืม
เก้าหก
เพิ่นพอฝันนี่คุณนาย
คุณนายเพิ่นบ่ฝันเลยหน่อย
เออพอฝันเทื่อน้อยๆเออ
มาตามอยู่เพิ่นบ่ฝันคุณนายเพิ่นนะ นี่ได้เป็นคุณนาย
ค่ะ
สมความปรารถนา
ถือเอานำ อืม
อืม
มีหน้าที่การงานที่ดีเด้อต่อไปเนาะอนาคตข้างหน้า
เอาลงต่ำๆลูก
เพราะว่าเพิ่นอยากเป็นเป็นหมอรักษาคนป่วยเพิ่น
โอ้เรียนหนังสือเก่งๆ
บอหนูอยากเป็นดารา
โอ้ได
โอ้
โอ้ย
้
อยากเป็นดารา
อา
เป็นเป็นนางแบบเป็นดารงดาราเนาะ
ครับ
เอาเอาลงจักหน่อยเออ คนโอ้สีผิวคล้ำ
ดาราสายสิญจน์มานี่เรื่อยเด้อ
เป็นเข้าท่าตัวละ
ดาราเป็นนำพ่อใหญ่ศิลป์พุ่นเด้
เออ ครับ
มาเรื่อย
อืมอันเพราะว่ามีพี่น้องเป็นดาราศิลปินเนาะสายศิลป์วงคำเหลาบ่เขาเอิ้น
แม่นจ้ะ
อืมพ่อใหญ่สายศิลป์วงคำเหลา
พ่อใหญ่สายสิญจน์มาเรื่อยๆก็ให้ทิปเพิ่นเรื่อยเพิ่นก็อยากเป็นนำพ่อใหญ่สายสิญจน์
พ่อใหญ่สายศิลป์นี่
พ่อใหญ่สายสิญจน์เลยว่าสิส่งเรียนก่อนไปจั่งพาไป
ครับ
มาเรื่อยมานี่
เทคหน้ากล้องใหม่
ครับโอ้
ครับ
เนาะ
บ่าวแอมเราทงไปตามอยู่จักไปทางไหนผู้นี่พ่อ
มื้อ
ไปอุบล
ใหญ่สาย
ไปไสพ้อเพิ่น
มื้อนี้ครับไปอุบล
มื้อนี้กลับอุบลบ่
บ่ ต้องถามลูกน้องเพิ่น
ไปโรงแรมเรวดา
โอ้ย
ต้องถามลูกน้องเพิ่น
บ่โทรหาบ่าวแอมเลยเนาะ
อืม
มื้อนั้นอันพ่อใหญ่อันคืนเราโทรหาบ่ติดบ่รับสายเลย
ไป สิไปโอ๊ะ
โทรหาพ่อใหญ่สายศิลป์บ่รับสาย
ไปหาอันแนวขายของดีต้องสิขายปลาแดกอีกล่ะ
โอ
ไป้หาทางน้ำเกลี้ยงบอกว่าเอานำแม่อีกอยนี่ก็บ่ฟังความผมอยู่เดี๋ยวนี้
ครับครับเอา
ครับ
700-800บ่หันลงทุนโอ๊ยผมละนาย
โอ้ ครับ
ขายปลาร้าตอนนี้เพิ่นไปออกงานอยู่จังหวัดอุบล
ออกงานออกงานอีเวนต์อยู่อุบล
ไปอุบล
อืม
โรงแรมเรวดา
นี่ล่ะให้ได้เป็นดาราเนาะน้องชมพู่
อืมโรงแรมเรวดา
จ้ะ
เพราะว่ามีพี่น้องเป็นละลุงละล่าอยู่
ผู้หนึ่งก็ไปหาแนวขายของดี
ซุ่มอันพี่น้องเพิ่นก็มัมจกมกพุ่นตัวนี่
ครับ
มัมจกมกเนาะเพิ่นมาอันสร้างอนามุงอนามัยอยู่นี่แม่นบ่
อืม
แนวขายของดีมันบ่ยากเลยเนาะ
แม่นค่ะแม่น
อืม
เพชรไทยวงคำเหลา
ครับ ครับครับ
เพชรไทยวงคำเหลาบ่
ปกตินี่
แม่นค่ะ
แม่อีกอยมันก็มีอยู่แล้วบ่ต้องไปไกลเด้อ
อ่าสิเป็นดาราแล้วนั่นเห็นบ่นั่นนั่นๆๆน้องชมพู่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่นครับ
ครับ อย่าลืมครับ FC กดไลค์กดแชร์เนาะ156 156พ่อเปิ้ลสุดหล่อคนโสด ประจำบ้านน้องหางครับ FC ท่านถามผู้ใดถือใจก็มาเล่นมาแวะเล่นโทรหาเพิ่นได้
มา
ครับ FC
นั่นแหละครับเพิ่น
เพิ่นนี่ขายขนมในมือร้อยกว่าบาทเลยนี่ปั่นจักร้ยานขายในบ้าน
โอ ครับผู้เก่งเก่งหลายเก่งหลายครับเอ้าขอให้แม่นๆเนาะเดี๋ยวสิให้ค่าขนมน้องชมพู่ครับ ขอบคุณครับน้องชมพู่
ขอบคุณค่ะ
ครับผู้เก่งหลาย
ขอบคุณครับน้องชมพู่ขอบคุณครับ
อยู่ปอไหนล่ะน้องชมพู่
ปห้าค่ะ
ปห้า
นี่ได้อครับตัวเลขของน้องชมพู่เนาะครับเนาะน้องชมพู่ฝันแม่นครับ FC ครับบอกเลขถือมาแล้วหลายงวดเนาะครับสำหรับน้องชมพู่ครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เนาะครับเนาะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เลข 3 ตัวครับ 156 ครับ 156 แล้วก็เลข 2 ตัวครับ 69 ครับ 69 บ้านเลขที่ของน้องเปิ้นเนาะครับเนาะส่วน 156 นี่เป็นเลขของงูเลื่อยเขาในบ้านเนาะครับเนาะพอใหญ่เพิ่นตีให้ครับ 156 ครับผม ขอให้โชคดีมีโชคลาภเนาะครับ FC ครับ สุดท้ายก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยนำเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ